สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตื่นแล้วเด้อจ้า
C'est pas un peu de
ก็
par hasard. Pas un peu de par hasard.
สภาพ หน้าฉันตอนเช้าก็คือแบบยังดีอยู่
Pour le réveil.
โบกครีมหลายโพดบ่เนี่ย
Ouais.
หอดหัว โบกครีมหอดหนังหัวขาว
C'est pas, c'est pas, c'est que je vais retrouver.
ก็ มื้อนี้รู้สึกว่ากิจกรรมสิหลายเพราะว่าดีเจสิหลายมื้อนี้จ้าสองมื้อที่ผ่านมาก็คือดีเจเขายังไม่มานะคะ ก็คืองานยังไม่ได้เริ่ม
Non, j'avais deviné.
ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวกัน
Mais il est petit, mais il est petit.
แต่ว่า เราใส่เสื้อผ้าสวยๆไปหมดแล้วเมื่อเมื่อวาน วันนี้ก็จะไม่มีแล้ว อาจจะใส่ แค่
Il est fou, il est petit, mais il est petit, mais...
ชุดว่าย น้ำ เป็นอะไรที่เลว มากก็คือ
Ta gueule, toi.
เอ่อมา
Mio.
festival
Les Lunel, ça se trouve les Lunel. Toi, faire le café. Quel enculé de sa race.
มากินนั่น
Léo.
เว้
Hey.
เอิ้นกู ไปส่งกาแฟเด้อสูเห็นกูเป็น
Là, on sera bien. Là, au moins, on aura quelque chose de cool.
เป็นขี้ข้าหรือไง นั่นล่ะจ้าก็คือว่าทั้งเดือนบ่เป็นเมน เราก็สิมาเป็นเมนมื้อที่สิมางานดนตรีแล้วต้องมาตั้งแคมป์ก็คือเจ็ดมื้อเมนก็มาห้ามื้อก็คือจบไปแล้ว สูแล้วแบบนึกออกบ่ว่าเขามีนะเล่นนงเล่นน้ำอะไรอย่างนี้กัน ฉันก็ เล่นไม่ได้
Bah, Théo, il est pas envie de chier. Théo!
เขาลงไปเล่นน้ำบึงฉันก็เล่นบ่ได้
Reviens!
เดี๋ยวก็ไป ส่งกาแฟ
Il faut aller laver ça en même
กัน จุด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 
Vraiment tout faire ici. C'est où?
C'est quoi?
Bah pour laver.
L'eau là-bas, là, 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 là.
Vraiment tout faire. D'ailleurs,
Smiling, you are doing good.
น่าสิเป็นเฮ็ดหยังวะ
il était
อันนี้อิหยัง
c'est quel événement.
Hold for it. Really,
โยธะ
touch. Yes.
แม่นอิหยัง
Up, up, up. Yes.
หม้องกินข้าวก็หลายอยู่จ้า
Lana
<laughs>
Et
หม้องกินข้าวก็หลายอยู่จ้า
Lana
แต่ว่า
C'est
แต่ว่าที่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 เราเอากับข้าวมาเฮ็ดเองเพราะว่าเราอะฉันน่ะอยากกินมาม่าฉันอยากกิน มาม่าแล้วฉัน
Non, mais là, elle filme par là.
อยากกินอิหยังเผ็ดอิหยัง
Ah bon?
ประมาณนี้
C'est pour qu'elle, elle le voit pas.
<laughs> แต่ว่าหม้องนี้ก็สิเป็นนั่นหม้องซื้อกับข้าวจ้ะ ทอดอาหารไทยมีแบบ chicken ไทยว่าซั้นส่วนมากถ้ากับข้าวสิเป็นภาษาอังกฤษจ้ะจ้ะส่วนมากเขาสิเว้าเป็นภาษาอังกฤษกัน เขา บ่ได้เว้าภาษา
C'est vrai que hier, pour le coup, on est rentré là.
เดียวกันจ้ะจ้ะส่วนก็สิเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเราก็
Ouais.
ต้องช่วยตัวเองนะคะ
Bon, en vrai, ça va, il y a pas
เพราะว่าไม่มีใครช่วยเราได้ ผู้ชายก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกันนะคะ
de...
จะสร้างกับข้าวเองคือเก่าจ้ะภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยแข็งแรงกัน ปานใดจ้ะ
On n'a pas.
Déliré. Piquer des hannetons. Ouais.
หม้องนี้ก็สิเป็น อั่น
Piquer quelque chose, il est pas piqué des hannetons, c'est c'est euh,
เอ่อที่ อั่น
c'est
ซื้อซื้อกับข้าวเด้อจ้า
c'est bon.
ก็สิมีหลายหม้องก็สิมีหม้องนี้ หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องนั่งกินข้าว
Moi, personnellement, je me suis jamais fait. Ouais, ça, elle m'a dotasse, ça.
กากาเวต Mister Gagawet.
La cacahuète. Ah.
Hello. I don't know what it's the big chicken.
Uh,
Chicken grill.
yeah.
Yes.
One.
เราทุกคนก็สิถ่าจ่ายเงินแบบนี้จ้า โอ้ there is fried rice also. ถือดีๆกัน
พอเสร็จจากกินข้าวนะคะ พวกเราก็เดินขึ้นไปบนภูเขาเนาะ เออ ไม่ใช่ภูเขาหรอก มันเป็นเนินนะคะ คือวันนี้เนี่ยจะมีพิธีเปิด festival อย่างเป็นทางการนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการแสดงประจำทุกปี ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีแรกของพวกเรานะคะ แล้วพวกเราก็กะเวลากันมาเรียบร้อยแล้วว่าเออพิธีเปิดเขาประมาณนี้นะ กินข้าวเสร็จประมาณนี้แล้วเราก็เดินไป ไปรอดูโชว์อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เวลาประมาณนี้น่าจะโอเควะซันพอไปถึงไม่มีที่เลยทุกคน คนเยอะมาก บางคนปีนยันต้นไม้ขึ้นไปรอดูแหม คือจริง ๆ แล้วการแสดงมันอยู่ข้างล่างนะ พวกเราขึ้นมาบนเนินใช่ไหม แต่บนเนินคือคนเต็มแบบไม่มีช่องว่างเลยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็เลยมองอะไรไม่เห็นเลย ฉันก็เลยไม่ได้คลิปตอนที่ม้ามันวิ่งลงมาจากเนินฝั่งนู้นนะทุกคน คือตอนนี้พวกเรากำลังเดินหามุมที่ดีที่สุดที่จะไว้นั่งดูยืนดูนะ คือไม่ใช่แค่พวกฉันหรอกนี่หลาย ๆ คนที่เดินอยู่นี่เขาก็หามุมเหมือนกัน คนที่เขาเคยมาแล้วนะเขาก็จะรู้ว่า เออ จะต้องมาจับจองที่ก่อนนะ มุมนั้นมุมนี้ตรงนั้นตรงนี้นะ อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าพวกเราคือเป็นครั้งแรกไง คือทุกคนฉันแบบว่าถ่ายวิดีโอไปฉันก็เดินสะดุดขาตัวเองไปนะนี่ มองเพลินมากไม่ได้มองการแสดงนะมองคน ผู้ชายก็มีแต่งานดีๆ ผู้หญิงก็มีแต่จึ้งๆ เสื้อผ้าก็ใส่กันชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหลือเกิน นี่ฉันเดินตามเขาฉันก็แอบหวังนะว่าจะไม่พากูไปปีนต้นไม้ใช่ไหมเนี่ยผัวก็อยากให้ฉันได้ภาพจ้าอยากให้ฉันได้วิดีโอตอนที่เขาแลนเพราะว่าตอนเปิดแล้วเขาสิมีแบบคนแลนนะจ้าแลนเข้าไปในแบบว่าสุ่มนั่นไหมฉันภาวนาบอกว่าเออสูอย่าพากูไปแลนเด้อแหมถ้าสูไปแลนกูสิถ่าอยู่นี่ล่ะให้สูไปโลดหลงกูก็จำทางกลับเต็นท์ได้อยู่ดอก เพราะว่าตอนแรกฉันเห็นมันคุยกันแหมงุบงิบงุบงิบว่าสิไปแลนจังสันจังซี่แหมใครแนนบ่พากันไปจ้าน่าสิเห็นคนหลายโพดเลยบ่ไป นี่ในที่สุดฉันก็ได้ภาพมุมสูงมาจ้าผัวให้ขี่คอ
อยากเห็นคนแล่นว่าซั่นอยากเห็นเขาแล่นคือจั่งอยู่ในวิดีโอที่เบิ่งอ่ะเพราะว่าพวกเราทำการบ้านมานะก่อนที่จะมา พวกเราก็พากันไปดูวิดีโออ่ะ festival ของปีที่แล้วปีก่อนว่าเขาแบบว่ามีพิธีเปิดเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะ นี่เขาก็จะมีนะ ขี่ม้านะ ถือคบเพลิงนะฮี่กับหลับกับหลับนะคะ จริง ๆ มันมีการแสดงก่อนหน้านี้ด้วยทุกคนแต่ว่าเราถ่ายไม่ได้ไงเราถ่ายไม่ทัน มัวแต่เดินหามุมอยู่ก็เลยไม่ได้อ่าจังหวะนั้นนะคะนี่เขาก็จะขี่ม้านะคะ วิ่งไปรอบๆสักพักหนึ่งเขาจะถือเอาคบเพลิงมาจุดตรงนั้นน่ะ ตรงเป็นรูปคล้ายๆดอกบัวตรงกลางๆนั้นน่ะเดี๋ยวพากันฟังเพลงแล้วก็เบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อจ้าถ้าเบิ่งคนแล่นเด้อนะหม้องหั้นน่ะมันสิมีเสือกกั้นคนอยู่นะเดี๋ยวเขาสิปล่อยเสือกแล้วคนก็สิแล่นบึ้มบั่มบึ้มบั่มฉันว่าคนที่มายืนอัดวิดีโอยืนเบิ่งนี่บ่ได้เบิ่งอันการแสดงดอกถ้าเบิ่งคนแล่นฉันว่า พอตกตอนกลางคืนมาคนก็สิมาเต้นกันรอบกองไฟแบบนี้ คนส่วนหนึ่งก็อยู่หน้าเวที คนส่วนหนึ่งก็อยู่รอบกองไฟ พูดแล้วก็ขนลุกทุกคนมีคนตุยด้วยนะ พวกเรามาได้ข่าวตอนที่งาน festival จบไปแล้วนะ กลับฝรั่งเศสแล้ว ทางเพจของงานดนตรีนะ เขาประกาศว่ามีคนตุย เพราะว่ากระโดดเข้ากองไฟ กู้ภัยก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่น่าจะไปตุยที่โรงพยาบาล งานดนตรีเนี้ยฉันรู้สึกได้ถึงความขลัง แต่ก็นะ เขาก็คงเมาแหละ มาต่อวันที่สี่กันเลยเรา ต้องพากย์เสียงนะทุกคน เพราะว่าดูจากสภาพฉันนี่คือคนที่ไม่ไหวบอกไหวนะ ถามว่ากินเหล้าหลายก็บ่ได้หลายเด้อจ้า แต่ว่าเต็นท์พวกเรากับเวทีคืออยู่ไกลกันแรงจ้า ย่างไปกลับอย่างต่ำประมาณสามกิโล แล้วย่างไปย่างกลับอยู่ประมาณสี่รอบ ตอนกลางวันนะ อากาศจะร้อนมาก สามสิบ กว่าองศา คนเขาก็จะมาเล่นน้ำกันนะคะ น้ำจากที่ไหน น้ำจากรถดับเพลิง รถดับเพลิงที่ไม่ได้มีไว้ดับเพลิง
จ้าสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า มื้อนี้พิธีเปิดอะเปิดพิธีเปิดอะเมื่อวานแต่ว่ามื้อนี้คนก็สิอยู่เวทีใหญ่ก็คือหม้องนี้หม้องนี้คือเวทีใหญ่จ้าอ่าคนก็สิหลายแบบหลายตลอดเวลา บางคนก็มานั่งตากแดดบางคนก็เต้นแล้วก็มานั่งตากแดดเต้นแล้วก็มาหาหม้องกินหม้องกินข้าวสิอยู่นี่หม้องกินข้าวสิอยู่นี่จ้ะห้องห้องน้ำก็อยู่ข้างหลัง ห้องน้ำอยู่นี่หลายจ้าสักพักหนึ่งก็มีมีคนเล่นเล่นพาหมามาย่างเล่นฮุลาฮูปแหน่เล่นเอ่อก็เล่นอิหยังวะที่เขาโยนๆกันอะจ้ะเออคือมีกิจกรรมมาพาพาลูกพาหลานมาอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เลิศอยู่นะ แล้วแบบว่าคนก็เขาก็จะแบบว่าแต่งตัวคล้ายๆกันหมดนะคะ เป็น festival แบบนี้ต้องแต่งตัวแบบนี้นะประมาณนี้นะถ้า festival อี ดี เอ็ม ก็สิแต่งตัวเป็น อี ดี เอ็ม ประมาณนี้จ้ะ
Rendez-vous à un alien.
เรา
Ouais, mais il se farde, ça va. Je pense qu'il a dû.
Bah voilà, le vlog. Oh là là. Oh là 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 là. Oh là là.
พอขึ้นมาข้างเทิงก็จะเป็นแผนกศิลป์ ก็จะเป็นแผนกศิลป์จ้าก็จะมีแบบว่าศิลปะวัฒนธรรมอะไรอย่างงี้นะคะ มีคนนั่งวาดรงวาดรูปอะไรอย่างงี้
ได้แล้วนะคะ
จ้า
นะคะ
เนี่ย ว่าทั้งใดบ่หลายปานใดจ้าเพราะว่าโดนถือกวนตลอด เดี๋ยวสิเอาไปพากที่หลังเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน สวนผัก มีฮอดสวนผักจ้าปลูกกัน ใบกะเพราพร้อมใบบ่แม่นใบกะเพราดอก เขาเอิ้นว่าใบโหระพาล่ะ สิพาไปดูนะจ๊ะอยากอยากลักเด็ด เดี๋ยวสิพาลักเด็ด โอ้ย il y a beaucoup personne.
Mais non, mais tu peux pas le prendre.
นี่ Regarde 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 personne Regarde they cut it you see they cut it all but I don't know who cut maybe um staff or someone.
Non, mais tu peux pas.
They cut it to be good. Bah oui.
You see ผู้ชายบอกว่าอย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 ่ากะอย่าอย่าชื่อว่าอย่าเนี่ย แต่ว่าคนหลายจ้ะลักบ่ได้ Maybe here Regarde Demandez.
Excuse me, excuse me. Uh, we can take uh like vegetable here
Yes.
to cook.
Yes.
Really?
Yeah.
Uh, basilic là bao uh, basilic there aussi.
Yes.
Um, thank you. You see, we can uh, we can take it. He say. Where? You can take it หน่อยค่ะ Take it หน่อยค่ะ
Ah, mais j'ai rien pour couper, je suis en train de couper comme une merde.
นี่นี่เอาละ
Tu veux plus?
Lemon gas.
Mais après, tu vas chercher ton basilic. C'est
Talk aussi.
So look at him, uh, this is uh, Supanida. She's going to take some uh, basilic in the garden of Ozora.
Non, faut pas. Faut pas ici.
Pas là.
Voilà.
Bah, faut prendre lui, lui, il est super grand. Putain, ils en ont plein.
Non, c'est blindé.
Tu vois? Tu vois, Tim?
Hein? Ouais.
Tu vois? Hein?
Ah?
<laughs> You
Ah?
the dog me? Bon, c'est bon. มีผักปลูกแล้วก็ปลูกแบบออกออกออกแบบงามแบบงามแฮงเลยจ้าแล้วก็สามารถเอาไปเฮ็ดกับข้าวสามารถเก็บไปเฮ็ดกับข้าวได้เพราะว่าอยู่นี่มีหม้องเฮ็ดกับข้าวเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าเราเอาแก๊สมาเพราะฉะนั้นเราจะเอาไปต้มใส่กับมาม่านะคะอุ๊ยดีใจค่ะเพราะว่าฉัน I love มาก
Non. On va bien un peu sur la gueule.
อย่างนี้อาบน้ำบ่ตรงนี้เขาก็สิมีหม้องให้เฮ็ดกับข้าวเขาก็สิมีแบบว่าคล้ายๆเอ่อเป็นเป็นฟืนแล้วก็เป็นถ่านแล้วก็เป็นเป็นดังไฟเอาจ้ะในการเฮ็ดกับข้าวแล้วเขาก็สิมีหม้อมีหยังให้แต่ว่าแบบคนคนเฮ็ดกับข้าวก็มีแต่ว่าคนบ่เฮ็ดก็หลายเพราะว่าเขาซื้อกินเอาก็ง่ายกว่าหยังประมาณนี้จ้ะสำหรับคนที่มาเฮ็ดกับข้าวเขาก็มาเฮ็ดกินกินเองหรือบางคนเขาแบบว่าซื้อพวกพวกเนื้อสัตว์พวกอิหยังมาจั่งซี้จ้ะเขาก็เอามาหั่นแล้วเขาก็เอามาเฮ็ดบาร์บีคิว เออแล้วเขาก็จะมีผักมีสวนครัวตรงนี้ให้ถ้าผู้ใดแบบอยากได้ผักอยากได้หยังมีพวกโหระพาถ้าเป็นบ้านเขากับบาซิลิกแบบแต่ว่ากินมันคือโหระพาก็จะเป็นพวกโหระพาพวกเออบักเขือเทศอหย่างจั่งซี้จ้ะใบสะระแหน่อหย่างจั่งซี้จ้ะก็มีจ้ะเพราะฉะนั้น ฉันว่าที่นี่คือแบบบอกฉันว่าแบบเลิศแบบเลิศมากสำหรับคนที่ทำกับข้าว คือตอนคือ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 เทื่อเนี่ยเป็นเทื่อแรกของพวกเขามาจ้ะพวกเขาก็เลยแบบบ่รู้ว่า เฮาอ่ะสามารถที่สิเอาอัน เอามีดเอาหยังเข้ามาในงาน festival ได้บ่หรือว่าเอาพวกแก๊สพวกหยังมาได้บ่จั่งซี้แหมจ้ะปรากฏว่าเขาไม่ตรวจอะไรเลย ไม่ตรวจเลย อืม ตอนนี้เราก็อยู่เทิงเทิงภูเขาแล้วจ้ะ ก็คือว่าสิสิพามาเบิ่งไฟว่าจ้ะ ว่าข้างเทิงไฟมันมันงามเขาสีแบบว่า
ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มได้นะทุกคนอากาศหนาวมาก กลางวัน สามสิบ กว่าองศา ตอนกลางคืน สิบ องศา หิวข้าวตอนดึกบัดนี้จ้าก็เลยพากันไปซื้ออันไส้กรอกกับเฟรนช์ฟรายมานั่งกินผิงไฟ แล้วฉันก็ให้สองคนนั้นเขาไปเต้นนะ ฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ วันที่ห้านะคะ สภาพสุพิก็คือหยือแล้วหยืออีก ผัวก็ใจดีนะคะ วันนี้เปียผมให้ด้วยนี่เป็นไงผู้ชายเปียผมให้น่ารักสุดๆ
นี่
อุ้ยเบิงบึงบึงบึงอยู่ข้อเพิ่นแหน่ผุนได้สอยมาแต่ดังใดบ่นั่นเก็บได้อีกเด้อน่ะไปเก็บขนไก่ได้มาใส่คอจังใดน้อผัวฉัน
วันนี้
คือหมดแรงนะทุกคนเหนื่อยมาก คลิปก็จะมีเท่านี้เลยนะ
Ah, pour nos pieds.
Ah, pour nos pieds.
Ouais.
Bah, it's good. It's good, no?
C'est pourri les pieds.
สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วจ้า ตื่นก่อนหมู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงเช้าจ้า มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของงาน festival พากันสิกลับมื้อนี้ตอนแลง คือวันศุกร์ตอนแลงสองทุ่มนะจ้ะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายที่สิไปเต้นหน้าฮ้าน สองสามมื้อที่แล้วมานี่บ่ได้อัดแบบหลายปานใด เพราะว่าหนึ่งโทรศัพท์แบตบ่มี มันมันเมื่อยแหมขี้คร้านเฮ็ด อัพมื้อนี้ก็เลยสิมาอัดคลิปอัดหยังให้เบิ่งนะจ้า อ่ะทุกเช้าตื่นขึ้นมาก็สิพากันมาชงกาแฟก่อน กินกาแฟนั่งชิลนั่งกินพวกขนมขนมหยังก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จากนั้นฉันก็สิเริ่มแต่งนงแต่งหน้า บางมื้อก็บ่แต่งก็คือออกไปจั่งซั้นเลยจ้ะ มีนัดตื่น ทุกคนสิต้องตื่นประมาณ เอ่อ สิบโมงเช้า แต่ว่าตอนนี้เก้าโมงฉันตื่นขึ้นมาก่อนว่าฉันจะเตรียมตื่นขึ้นมาเตรียมตัว เพราะว่าวันนี้เรามีดีเจคนที่เรารู้จักด้วยนะคะ เพราะดีเจเขาสิมาตอนประมาณเที่ยง เพราะฉะนั้นเราก็สิต้องตื่นเร็วแล้วก็เตรียมตัวออกไปย่างไปพู้นเพราะว่าค่อนข้างค่อนข้างไกลจักหน่อย มันก็เป็นวันสุดท้ายฉันก็จะเต็มที่อะไรอย่างนี้นะ เออ เดี๋ยวฉันจะล้างลงล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้าเลยเด้อจ้า
มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเด้อ จ้า
Hello, how are you?
ปี มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเด้อจ้า
Oui, bonjour. Oui, alors nous allons voir Asterix maintenant.
จ้าก็คือว่ามื้อสุดท้ายของมื้อสุดท้ายเขาก็สิเต้นเบิดมื้อเลยจ้า
Derrière moi, nous pouvons voir Nicolas, le petit copain de, de Soupi.
แล้วหลังจากนั้นนะถ้าเต้นแล้วแล้วเขาก็จะไปกินข้าวจ้า
Exactement, moi je porte des lunettes et toi aussi.
เอากินข้าวแล้วแล้วเขาก็จะไปอาบน้ำ
Exactement, on repart ce soir et on va faire quatorze heures de route. C'est ça?
ค่ะก็จะเป็นก็เป็นดีเจคนเดียวที่เขาหูจักเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาแต่เร็ว เพราะว่ามันขึ้นเวทีประมาณตอนเที่ยงจ้ะประมาณนี้ใช่ใช่
Pareil. La même.
แล้วแม่ จ้ะ
Mais c'était hier.
พวกเขาเก็บเต็นท์เก็บอย่างเรียบร้อยแล้วจ้าก็คือเตรียมพร้อมที่จะกลับบ้านก็คือ พอเราเต้นเสร็จใช่ไหมคะเต้นดีเจคนนี้แล้วแล้วเขาก็สิไปกินข้าวอาบน้ำแล้วหลังจากนั้นก็กลับค่ะ
Hi.
อาการเป็นจังไดจ้ามื้อนี้ อาการเป็นจังไดมื้อนี้
Tout pareil. Tout pareil.
ปวดท้องบ่
On peut manger des insectes.
Mal au ventre.
ปวดท้องบ่
Ouais.
ท้องเป็นจังไดท้องอะ
Mais je comprends rien quand tu parles en thaïlandais.
ฮะ
Dans les peaux de serpent.
จุดตัวคำ ท้อง
Et après, ça en fait une petite bourdinette.
ท้องเป็นจังไดท้องท้องเป็นจังได
Ah ouais, j'ai mal au ventre. Euh, euh, I'm sick euh, since two days.
Ouais.
ขี้มันบ่ขี้แตกบ่จังได
Euh, à cause euh, du piment, à cause j'ai mangé,
Il dort, il dort dans une carcasse de chameau.
à cause d'elle.
Ah oui,
อ๋อ
ça c'est dégueu.
ผู้บ่าวผู้บ่าวพวกเจ้าก็คือเป็นไข้นะ จ๊ะปวดท้อง
Bon alors là-dedans, vous voyez, je vais avoir un peu chaud, donc je vais m'en servir de lit.
แล้วก็ท้องเสีย ขี้แตกจ้ะ
Un peu chaud chaud.
ตอนนี้ก็คือแบบบ่ค่อยบ่ค่อยสดใสปานใดแต่ก็แต่ก็ได้อยู่พอได้อยู่สารแหน่เด้แสดงแสดง
C'est le calamar, là. Ouais,
C'est la merde.
il
แสดงแสดงอัน กินกินเผ็ด
Ah ouais.
ก็เลยเป็นแบบขี้แตกจ้ะ
Putain, moi je kiffe ça.
Ah ouais, mais c'est chiant.
เป็นจังไดจ้ามื้อนี้เป็นจังไดรู้สึกจังได
Ouais, bah, euh, moi, ouais, bonjour. C'est moi.
มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วบัดนี้เฮาก็กินข้าวแล้ว เฮากินข้าวแล้วเฮาสิไปไสต่อจ้ะ
Ah ouais, de moi. De bonjour. Ah, de moi.
บ่ได้หยังเลย คนนี้บ่ได้หยังเลยจ้าบ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง
two hundred forty-three and forty-four.
แบบเกิน
two hundred forty-three and forty-four.
แบบเกินนะคะ
Mmm, it's gonna be so good.
Gonna be super.
Yeah. Ah ouais.